อาจารย์คะมีเสียงวิจารณ์กันมากเหมือนกันอย่างสสกนวีเองก็ออกมาแสดงความกังวลว่าการที่เราเปิดบ้านต้อนรับผู้นำเมียนมามาในครั้งนี้เนี่ยอาจจะโดนอะไรเพิ่มเติมจากนานาชาติด้วยหรือไม่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการประชุมที่เซตเอาไว้แล้วแล้วก็มันจะเป็นโอกาสที่ทำให้นานาชาติเนี่ยได้เข้าไปหาเมียนมาในช่วงเวลาที่มันเกิดวิกฤตในเมียนมาณขณะนี้ค่ะอาจารย์
ผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถใช้วาระโอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ได้อย่างเต็มที่หรือเปล่าครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราแค่ต้อนรับเขาเฉยๆนะครับ แล้วก็มีแค่พิธีกรรมพิธีการตามปกตินะครับ แล้วก็ให้เกียรติเขา โดยที่เราไม่ได้ใช้โอกาสนี้ในการที่จะมีปฏิสัมพันธ์อย่างสร้างสรรค์ หรือไม่มีปฏิสัมพันธ์อย่างสร้างสรรค์ก็เท่ากับเราทิ้งโอกาส และการทิ้งโอกาสในขณะที่ให้การยอมรับเขาในฐานะที่เป็นผู้นำมาร่วมประชุมเนี่ย
อืม
อันนี้จะส่งผลเสียกับประเทศไทยนะครับ
อืมค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในการประชุมบิมสเทคเนี่ยสองประเทศที่มีอิทธิพลมากที่สุดกับบิมสเทคก็คือไทยกับอินเดียนะครับ
ค่ะ
แล้วยิ่งอินเดียกับเราเองเนี่ย มีการหารือก่อนล่วงหน้าด้วยถูกต้องไหมครับ แทนที่จะใช้โอกาสในการหารือก่อนล่วงหน้า เพื่อที่จะร่วมกันกำหนดยุทธศาสตร์ ร่วมกันกำหนดยุทธวิธีว่าจะกดดันเมียนมาอย่างไร
อืม
แล้วใช้เวทีนี้ใช้ทั้ง
อืม
carrot และ stick ถูกต้องไหมครับนั่นก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของการให้ประโยชน์แล้วก็การลงโทษ
อือฮึ
ถ้าสมมุติว่าผู้ผู้บริหารของเมียนมาก็คือมินอองไลน์เนี่ย
ค่ะ
ยอมรับนะครับในสิ่งที่เราตกลงกันอย่างเช่นต้องมีการหยุดยิง ต้องมีการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ต้องให้การเดินหน้านะครับเป็นไปอย่าง free fair แล้วก็ inclusive นะครับก็คือเป็นเสรีนะครับไม่มีใครแทรกแซงนะครับเป็นธรรมนะครับแล้วก็ไม่ไม่ถูกแล้วก็ทุกฝ่ายสามารถที่จะเข้าร่วมได้ในอนาคตอย่างเงี้ยพร้อมกับให้หลักประกันว่าจะมีความช่วยเหลือจากอาเซียนและนานาประเทศเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้โดยไม่มีการแทรกแซงจากรัฐบาลทหารในทุกพื้นที่และเปิดพื้นที่ให้มีการตรวจสอบอย่างเงี้ยเราพร้อมที่จะต้อนรับมินอองไลน์ในฐานะที่เป็นผู้นำของเมียนมานั่นก็คือ
อืม อืม ค่ะ อืม
constructive engagement หรือว่าการมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันอย่างสร้างสรรค์
ค่ะ
แต่ถ้าคุณไม่สามารถที่จะทำตามสิ่งที่ตกลงกันได้หรือคุณรับปากแล้วคุณไม่ทำตามการลงโทษหรือการไม่ปฏิสัมพันธ์อย่างสร้างสรรค์ constructive disengagement ระหว่างผู้นำอีกหกประเทศของ บิมสเทค กับเมียนมาจะเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะมีมาตรฐานที่สูง
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งการให้ประโยชน์ที่ทุกคนในเมียนมาจะได้ประโยชน์พร้อมๆกับการลงโทษถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำตามแล้วเที่ยวนี้จะได้ใช้เป็นข้อเอ่อเป็นเหตุเป็นผลกับประชาคมโลกได้ว่าเราให้โอกาสเมียนมาเราให้โอกาสมีนองหลายได้แสดงฐานะเป็นผู้นำแล้วนะแต่เขาเลือกที่จะไม่แสดงในฐานะเป็นผู้นำเพราะฉะนั้นเราเองก็มีเหตุผลพอที่จะไม่ยอมรับในฐานะที่เขาเป็นผู้นำครับผม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คิดว่าเรื่องแบบนี้มันขึ้นกับว่าผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ผู้นำที่คิดการล่วงหน้าและผู้นำที่พร้อมที่จะแสดงบทบาทนำในเวทีบิมสเทคเนี่ยเราสามารถที่จะใช้วาระนี้ให้เป็นประโยชน์ได้หรือเปล่า
ค่ะในในช่วงเวลาสองวันของการประชุมนี่หมายความว่าเราจะสามารถบรรจุเงื่อนไขต่างๆที่จะทำให้ เมียนมาเนี่ย มีข้อตกลงออกมาในการที่จะสร้างสันติสุขสันติภาพได้แบบนั้นเหรอคะอาจารย์
เพราะว่าเราเป็นประธานครับเราสามารถที่จะเรียกประชุมแบบ retreat หรือการประชุมอย่างไม่เป็นทางการได้
ค่ะ
และการประชุมอย่างไม่เป็นทางการถ้าเราสามารถที่จะตกลงกับผู้นำท่านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นผู้นำของอินเดียบังกลาเทศศรีลังกาเนปาลภูฏานได้นะครับแล้วก็กดดันเมียนมาได้เนี่ยผมคิดว่าถึงแม้มันจะเป็นการประชุมแบบ retreat แต่เลขาธิการของบิมสเทคที่เข้าร่วมประชุมด้วยก็จะเป็นสักขีพยานครับว่าเกิดอะไรขึ้นในที่ประชุมแล้วมันจะเป็นการแสดงบทบาทผู้นำของประเทศไทยในเวทีนี้ได้อย่างเต็มที่ครับเพราะนั้น agenda พวกนี้มันสามารถที่จะเปิดเป็นการประชุมแบบไม่เป็นทางการเป็นแบบ retreat เพื่อแทรก agenda ได้ครับเพียงแต่ว่าเราเลือกที่จะทำหรือไม่
อืม ค่ะ
เพราะถ้าเราเลือกที่จะไม่ทำแล้วก็ให้การต้อนรับต้อนรับเข้าไปปกติในขณะเดียวกัน agenda ที่คุยกันก็จะเป็น agenda ปกติครับ
ค่ะ
อืม
อย่างเช่นในเวทีการก็คือเรื่อง Bangkok Declaration ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่พูดถึงวิสัยทัศน์ของ บิมสเทค กระบวนการตัดสินใจแล้วก็ทิศทางที่จะทำงานต่อไปในอนาคตหรือการออก joint statement เพียงแค่เรื่องเฉพาะแผ่นดินไหวระหว่างไทยกับเมียนมาใช่ไหมครับหรือการพูดถึงว่าโอเคผู้นำจะสนับสนุนการประชุมการกลไกการทำงานในเจ็ดพื้นที่นะครับหรือเรื่องที่ตกลงกันอย่างเช่น plan of action ใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้สำคัญนะครับในเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี สาธารณสุขนะครับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เรื่องของสิ่งแวดล้อมรวมถึง เอ็ม โอ ยู ของ บิมสเทค กับหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็น World Bank ยู เอ็น ไอ โอ อาร์ แล้วก็ Concept Note ต่างๆที่คุยกันถ้าเป็นแค่นี้เนี่ยก็เท่ากับเราเองก็แค่เล่นตาม
ค่ะ
agenda ของ บิมสเทค โดยเราไม่ได้แสดงภาวะผู้นำและไม่ได้ทำอะไรเพื่อที่จะทำให้ประชาชนเมียนมาที่เขาเดือดร้อนแสนสาหัส
อืม
ได้ประโยชน์จากที่เขาเป็นสมาชิก บิมสเทค อย่างที่ควรจะเป็นเพราะอันนี้มันอยู่ที่ภาวะผู้นำของเราเลยครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอย่างที่อาจารย์บอกว่าก็ดำเนินไปตาม
ค่ะ
agenda ที่มีเซตเอาไว้ตามปกติแล้วไม่ได้ไปกระตุ้นเตือนหรือไปกดดันให้เมียนมาเนี่ยทำตามสิ่งที่ประชาคมโลกคาดหวังเอาไว้ให้ทำตามสัญญาที่มีเอาไว้ด้วยว่าจะจัดการเลือกตั้งให้ได้ในปลายปีนี้ค่ะอาจารย์เราจะโดนกดดันจากประชาคมโลกแทนเองด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับก็ก็เท่ากับว่าเราก็เสียของถูกต้องไหมครับและกว่าจะถึงการประชุมครั้งหน้าซึ่งต้องรออีกสองหรือสามปีเนี่ยมันก็เป็นการทอดเวลาเพราะจริงๆแล้วในการแสดงภาวะผู้นำเนี่ยนะครับมันไม่ใช่แค่เฉพาะทำให้ประชาชนเมียนมาได้ประโยชน์เท่านั้นและคลายความทุกข์แสนสาหัสของเขา
ค่ะ
มันยังเป็นการทำให้ บิมสเทค เองได้รู้ว่ากลไกของ บิมสเทค เนี่ยมันเป็นกลไกที่ทรงพลานุภาพเพราะฉะนั้นจริงๆนอกจากจะคุยเรื่องเมียนมา ถ้าเรามีภาวะผู้นำผมคิดว่าเอเชียใต้อ่าวเบงกอลทุกประเทศได้รับผลกระทบอย่างยิ่งจากการทำนโยบายกีดกันทางการค้าของสหรัฐในขณะที่เอเชียใต้เองก็เป็นตลาดขนาดใหญ่นะครับเรากำลังพูดถึงประชากรมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ล้านคนเรากำลังพูดถึง
ค่ะ
จี ดี พี ของประเทศขนาดใหญ่อย่างเช่นกรณีของอินเดียถ้าเราใช้เวทีนี้เนี่ยร่วมกันในการที่จะแสดงพลังว่าเอ๊ะเอ่อ
ค่ะ
ประเทศเจ็ดประเทศริมอ่าว เบงกอลเนี่ย เรามีอำนาจต่อรองเราพร้อมที่จะเป็นพันธมิตรที่ดีกับสหรัฐเพียงแต่ว่าสหรัฐเองก็ต้องพร้อมที่จะเป็นพันธมิตรที่ดีกับเรา
อืม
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 ผมคิดว่าเราสามารถที่จะส่งสัญญาณเรื่องพวกนี้ได้ดังนั้นเวลาเราเป็นผู้นำเรามีสิทธิ์ในการที่จะเรียกประชุมทั้งแบบเป็นทางการและไม่เป็นทางการเนี่ยผมคิดว่าเราต้องใช้อเจนดานี้ทั้งในเรื่องเฉพาะหน้าที่เป็นเรื่องฉุกเฉินที่สุดก็คือกรณีของเมียนมาและในขณะเดียวกันก็ต้องใช้เวทีนี้เพื่อรวมกลุ่มแสดงพลังของบิมสเทคในฐานะที่เป็นประเทศริมอ่าวเบงกอลมหาสมุทรอินเดียที่อยู่ในยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของสหรัฐอเมริกานั่นก็คืออินโดแปซิฟิกว่า
ค่ะ
อืม
พวกเราเองก็ต้องการแสดงจุดยืนของพวกเราพวกเราเองก็ไม่เห็นด้วยกับนโยบายกีดกันทางการค้าที่พวกเรา suffer และสหรัฐอเมริกาเองก็ได้รับผลกระทบทางลบด้วยดังนั้นสู้เราเจรจาพร้อมกันเจ็ดบวกหนึ่งเพื่อที่จะสร้างอำนาจต่อรองกับสหรัฐมันดีกว่าปล่อยให้ต่างคนต่างไปเจรจากับ
ค่ะ อืม
อืม
สหรัฐครับและในฐานะผู้นำเราทำแบบนี้ได้ครับ
ค่ะ อาจารย์คะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์คะในในอีกมุมหนึ่งค่ะทางผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาคือเราจะเห็นการปรากฏตัวในต่างประเทศเนี่ยน้อยครั้งมากๆเลยในช่วงที่ผ่านมานะคะครั้งนี้รับคำเชิญเดินทางมาไทยอาจารย์มองไปถึงวัตถุประสงค์เป้าประสงค์ของทางผู้นำของเมียนมาว่าจริงๆแล้วต้องการแสดงบทบาทอะไรด้วยหรือไม่ในเวทีครั้งนี้นะคะ
แน่นอนครับผู้นำของเมียนมาแล้วก็สื่อของเมียนมาอย่างเช่น New Light of Myanmar ก็คงจะต้องใช้เรื่องนี้ในการ propaganda ว่า เวทีภูมิภาคให้การยอมรับผู้นำทหารเมียนมาถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งเราเองก็ยอมรับได้ถ้าเขาสามารถที่จะทำตาม agenda ที่เป็นประโยชน์กับประชาชนเมียนมาทั้งคนเบอร์มิสและคนที่เป็นชาติพันธุ์กลุ่มน้อยหรือแม้แต่ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับผู้นำเพราะนี่คือสิ่งที่มันเป็นมาตรฐานของโลกถูกต้องไหมครับและในขณะเดียวกันถ้าเขาสามารถที่จะหยุดความรุนแรงที่เกิดขึ้นได้และเขาก็มีสิทธิ์ที่จะหยุดได้เพราะเขาก็สั่งทัดมาดอได้มันก็เป็นประโยชน์ถูกต้องไหมฮะดังนั้นมันก็อยู่ในสถานะที่เป็น win-win situation ถ้าเราสามารถที่จะกดดันได้ตรงกันข้ามถ้าเราไม่ให้เขามีโอกาสได้เข้ามามีปฏิสัมพันธ์เราจะกดดันเขาได้ยังไงครับ
อืม อืม
เพราะนั้นเวทีอย่างอาเซียนเนี่ยเราไม่ให้สิทธิ์ของผู้นำเมียนมาในการที่จะเข้ามาประชุมมันก็ทำให้โอกาสที่เราได้พูดคุยได้กดดันเขามันเสียไปแล้วอ่ะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีเวทีอนุภูมิภาคก็คือบิมสเทคเราก็ต้องใช้เวทีนี้ในการกดดันเขาต่อไป แต่ถ้าเกิดเราทำตรงกันข้ามนั่นคือเราไม่ให้สิทธิ์ในการที่เขามาร่วมประชุมนั่นเท่ากับเราก็ปิดประตูไม่มีโอกาสที่จะได้กดดันเขาตั้งแต่ต้นผมคิดว่ามันอยู่ที่ภาวะผู้นำของเรามันอยู่ที่การเตรียมความพร้อมในเรื่องของสาระ
ค่ะ อืม
ในเรื่องของพิธีการของเราว่าเราจะสามารถใช้ประโยชน์จากเรื่องพวกนี้ได้เต็มที่หรือเปล่าซึ่ง
อืม
ค่ะ
แน่นอนเรื่องพวกนี้เนี่ยต้องทำงานร่วมกันนะครับระหว่าง บุคลากรซึ่งมีคุณภาพสูงของกระทรวงการต่างประเทศซึ่งเขาพร้อมที่จะไปหาโปรโตคอลซึ่งเขาพร้อมที่จะไปหาคอนเทนต์ให้อยู่แล้วเ
ค่ะ
อืม
พียงแต่ว่า ภาวะผู้นำของคนที่เป็นระดับนายกรัฐมนตรีของระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในการที่จะสั่งการให้มันเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
มันเกิดขึ้นหรือเปล่า
ค่ะแต่ถ้าในทางกลับกันเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าผู้นำเมียนมาเองก็ค่อนข้างที่จะไว้เนื้อเชื่อใจกับผู้นำของไทยด้วยหรือไม่ว่าอาจจะไม่ได้หยิบยกในเรื่องที่มันเป็นสิ่งที่อาจจะพูดกันยาก ขึ้นมาพูดกันในเวทีนี้เขาถึงได้โอเคที่จะเดินทางมาท่ามกลางวิกฤตที่เกิดขึ้นในประเทศของเขาณขณะนี้ค่ะ
ไว้เนื้อเชื่อใจกับมีอำนาจเหนือและครอบงำไม่เหมือนกันครับเพราะนั้นถ้าเขาไว้เนื้อเชื่อใจเขาก็ต้องเชื่อใจว่าเราสามารถที่จะหาทางออกที่ดีที่สุดกับทุกฝ่ายได้ซึ่งแน่นอนทางออกที่ดีกับทุกฝ่ายบางครั้งมันก็จะเป็นการกดดันเขาเหมือนกัน
อืม
แต่ถ้าเกิดเขามีอำนาจเหนือและครอบงำ
อืม
อันนี้ยิ่งทำให้เราเห็นครับว่าเรามีปัญหามากในเรื่องของภาวะผู้นำครับ
ค่ะ
อืม